กีฬาว่ายน้ำได้รับการยอมรับบรรจุเป็นกีฬาที่แข่งขันในโอลิมปิกสมัยใหม่ครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ โดยกีฬาว่ายน้ำจะมีการจัดการแข่งขันทั้งหมด สามสิบเจ็ด รายการ จะแบ่งเป็นประเภทชายและหญิง คือ ท่าฟรีสไตล์ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย แปดร้อย และ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ท่ากรรเชียง หนึ่งร้อย และ สองร้อย เมตร ท่ากบ หนึ่งร้อย และ สองร้อย เมตร ท่าผีเสื้อ หนึ่งร้อย และ สองร้อย เมตร แบบเดี่ยวผสม สองร้อย และ สี่ร้อย เมตร แบบผลัด สี่คูณร้อย ฟรีสไตล์ สี่คูณสองร้อย ฟรีสไตล์ ผสม สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร และว่ายน้ำมาราธอน สิบ กิโลเมตร โดยจะมีนักกีฬาทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งแต่ละประเทศสามารถส่งนักกีฬาที่มีสถิติดีที่สุดได้ไม่เกิน สอง คน ในแต่ละประเภท ครั้งนี้ประเทศเจ้าภาพอย่างญี่ปุ่น ก็จะได้รับโควต้าประเภทละ สอง คนเช่นกัน ว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์ ท่ากรรเชียง ท่ากบ ท่าผีเสื้อ จะคัดเลือกนักกีฬาทั้งสิ้นชนิดละ ยี่สิบ คน มาร่วมการแข่งขัน สิบหก คนแรกที่จะได้เข้าไปแข่งขันในโอลิมปิกเกม จะต้องเป็นผู้ชนะอันดับ หนึ่งถึงสิบสอง ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบเก้า และ สี่ คนที่มีสถิติโลกดีที่สุดในช่วง สิบห้า เดือนก่อนการแข่งขันโอลิมปิก ส่วนการว่ายน้ำมาราธอน สิบ กิโลเมตร จะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบห้า คน โดยคัดเลือก สิบ คน จากการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบเก้า เก้า คน จากโควต้าการแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิก และ ห้า คน จากตัวแทนแต่ละทวีปคือ แอฟริกา อเมริกา เอเชีย ยุโรป และโอเชียเนีย ส่วนประเทศเจ้าภาพจะได้โควต้า หนึ่ง คน รวมเป็น ยี่สิบห้า คน ไมเคิล เฟลป์ส นักกีฬาว่ายน้ำชาวสหรัฐอเมริกา คือเจ้าของสถิติว่ายน้ำเหรียญทองมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง นับจนถึงโอลิมปิกเกมที่ริโอ สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิล